ทุกคนครับต้องขอโทษด้วยนะ ตอนที่เราลงไปที่แล้วน่ะมันมีตอนที่ 49 ด้วย ลืมเขียนบอกตอนนะ ไม่ว่ากันนะครับ ต้องขอโทษด้วย อันนี้คือตอนที่ 50 นะครับ งั้นไปเริ่มกันเลยเนาะ
พี่คะ เห็นนั่นไหม หนามนั่นมันอะไรกัน
skill ของหมอนั่นคือประเภทภัยพิบัติ มันคือพันธนาการแห่งความเจ็บปวด เมื่อมนุษย์ได้ถูกปลุกตื่นอีกครั้ง ก็ได้ skill ประเภทต่างๆ อย่างพี่เป็นประเภทธรรมชาติ ความสามารถของหมอนั่นอันตรายมากถึงขั้นได้ชื่อว่าเป็นภัยพิบัติ ส่วนเสริมพลังและแยกร่างของเราเป็นประเภทลึกลับ
เซียวเซียวโยมันฆ่า มันฆ่าคุณปู่
ว่ายังไงนะ เจ้าเด็กเหลือขอ แกจะท้าทายฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันจะแสดงให้เห็นถึงความเจ็บปวดเหมือนในนรกให้ดูเอง
พี่คะ ระวัง
ฮ่า ดูแกสิ แค่การโจมตีธรรมดา ยังหลบไม่ได้งั้นเหรอ แกยังยืนอยู่ได้ยังไง ฮ่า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  แกคิดว่าจะอดทนต่อความเจ็บปวดและจะเสแสร้งเป็นคนดีงั้นสินะ แกเป็นตัวอะไร ออกไปให้ห่างจากฉันเลยนะ ฮะ เสี่ยวนะ เธอเป็นอะไร ฉันรู้อยู่แล้ว เธอคือเทพีแห่งความตาย
มันเป็นของฉัน
ตามที่เธอขอเลย
เซียวนะ
เราติดกับมันแล้วทำไงดี ซอมบี้ระดับสูงจำนวนมากขนาดนี้ เราไม่อยากนึกเลยว่าจะเลวร้ายขนาดไหน นั่นมันเทพีแห่งความตาย เธอแข็งแกร่งชะมัด ความสามารถในการต่อสู้ของเธอมีหลายอย่าง เธอสามารถเอาชนะซอมบี้หลายร้อยตัวได้โดยไม่ต้องเหนื่อย นี่ยังไม่พูดถึงชื่อเล่นของเธอ การเกิดใหม่แห่งความตาย หลายคนขนาน skill ของเธอว่าเป็น skill ประเภทภัยพิบัติที่แข็งแกร่งที่สุด
น่าเบื่อชะมัด โดยการแค่โจมตีเพียงครั้งเดียวเนี่ยนะ
ความแข็งแกร่งของเธอดังไปทั่ว ไม่มีใครที่รอดชีวิตจากการต่อสู้ของเธอแล้วกลับมาเล่าได้
เราจะไปไหนต่อกันดีล่ะ
เธอมักจะอยู่คนเดียวเสมอ ไม่มีใครรู้ว่าเธอจะไปไหนหรือจะทำอะไร เธอไม่ใช่คนประเภทที่จะสังสรรค์กับใครได้ ไม่แม้จะพูดกับเขา เว้นแต่จะมีใครคนที่โง่ไปพอยั่วโมโหเธอ
เมื่อก่อนแกเคยแกล้งฉัน แม้ว่ามันจะน่ารำคาญ แต่ฉันไม่เคยจะเกลียดแกเลย ในโลกที่เลวร้ายแบบนี้พวกเรารับแกเข้ามาดูแล หลังจากที่แกออกไป ฉันคิดว่าแกอาจจะได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเอง ทุกคนพร้อมที่จะให้อภัย ถ้าแกอยากกลับมา แต่แกกลับฆ่าทุกคน แม้แต่คนที่เขาไม่ได้อะไรกับแกเลย ฉันไม่เข้าใจ
ฉันได้รับบทเรียนแล้ว ฉันมันเลวเอง ขอโทษได้โปรดให้อภัยฉันเถอะ
มันสายไปแล้วล่ะ จัดการมัน
ได้เลยครับนายช่าง
นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย
<laughs>
ไม่นะ ความสามารถของช้างเฟงกำลังถูกดูดไป <sighs>
ฮ่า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 รู้สึกสุดยอดไปเลย
มันแข็งแกร่งขึ้น ฉันรับรู้ถึงออร่าของความทรมานออกมาจากมันได้ มันสามารถรับความสามารถจากเป้าหมายที่มันดูดได้ไหมนะ
นายท่านเรียบร้อยแล้วชายผู้นั้นรสชาติเยี่ยมมาก
เซียวนะ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ตรงนี้ผู้แปลน่าจะแปลผิดนะครับ น่าจะเป็นเสี่ยวนานะ ไม่ใช่เสี่ยวอยู่นะครับ
ฉันสบายดีตอนนี้นะ คุณปู่
เสี่ยวนา เราต้องเผาคุณปู่ของเธอก่อนที่จะกลายเป็นซอมบี้ ฉันคิดว่าเธอคงไม่อยากฆ่าปู่ของเธออีกครั้งหรอกนะ อะ
นี่ ไปพูดแบบนั้นได้ยังไงล่ะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณพูดถูก เราต้องเผาเขา ฉันปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณได้ไหม
เสี่ยวนา ฉันมีคำถาม ให้ฉันได้สู้กับเงาของเธอจะได้ไหม